ในเพจ CSILA เนี่ยเขาบอกว่ามีเรือไทยขนส่งน้ำมันเข้าไปสู่กัมพูชาฮะเรือน้ำมันขนาดเล็กเนี่ยซึ่งเป็นธงไทยเนี่ยแล้วก็ยังขนส่งน้ำมันเข้าไปสู่กัมพูชาอยู่ดีโดยที่เพจ
อืม
CSILA เขาก็มีข้อมูลซึ่งเหมือนกับแฉแต่ว่า
แต่ว่าเรือของเจ้าของตามชื่อที่เขาเปิดหรือเปล่านี้เรายังไม่แน่ใจนะว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่าต้องรอตรวจสอบนะคะ
ครับ แต่เรือจอดทอดสมออยู่หน้าท่าสีหนุวิลล์ประเทศกัมพูชานะซึ่งตามระบบ Marine Traffic แล้วก็ AIS คาดว่าเพื่อรอถ่ายน้ำมันแต่ผมจะบอกว่าจริงๆมันไม่ต้องแฉหรอก
อืม
เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่กัมพูชาเนี่ยจะหยุดใช้น้ำมันไทยมันจะอยู่ในช่วงที่เหมือนกับว่าต้องจับผิดต้องแฉในสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว
อืม
ว่ากัมพูชาไม่สามารถหยุดนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปจากไทยได้ยกเว้นซะว่าเขาจะค่อยๆวางแผนว่าภายใน6เดือนหรือภายในปีหนึ่งเดี๋ยวจะนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปจากประเทศอื่นแทน
มันคือแผนระยะยาว
มันไม่ง่าย
ก่อนจะไปเรื่องชายแดนนะพอดีผมมีอีกหนึ่งประเด็นที่อยากจะมาเชื่อมโยงว่าไอ้ที่เราคุยกันการแสดงออกของฮุนเซนทั้งหลายแหล่เตรียมจะแฉคุณทักษิณด้วยเนี่ย ไม่รู้นะผมแค่เชื่อมโยงว่ามันจะเกี่ยวข้องกันไหมกับประเด็นเรื่องน้ำมัน คือเมื่อวานเนี้ยศูนย์บัญชาการชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย แล้วก็หลายสื่อก็ออกข้อมูลตรงกันว่า กัมพูชาเขาพึ่งพาน้ำมันจากเราเนี่ย 70-80% บางทีบางสื่อรายงานถึง 90% ด้วยซ้ำ
ครับ
และคลังน้ำมันของเขาเนี่ยมันเก็บได้ประมาณอาทิตย์เดียว
อืมอืม
7 วัน
และเนี่ย มันเพิ่งมีการประกาศตัดไปประมาณสัก 2-3 วันที่ผ่านมา
อืมอืม
แปลว่าไอสถานการณ์เรื่องน้ำมันเนี่ยมันใกล้จะถึงจุดเดือด
อืม
จุดขาดแคลนของฝั่งกัมพูชา มันจะเชื่อมโยงอะไรไหมกับไอ้ท่าทีของเขาทั้งลงชายแดนวันนี้ทั้งเตรียมจะแฉคุณทักษิณทั้งการปั่น
อืม
ให้ทุกอย่างเนี่ย มันจะพีคภายในวันสองวันที่จะถึงเนี่ย
คืออาจจะเกี่ยวแต่ว่าเรื่องน้ำมันเนี่ยถึงเวลาเขาไม่สามารถที่จะไม่พึ่งพาอาศัยน้ำมัน ของไทยได้ที่เขานำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปเพราะว่าเขาไม่สามารถกลั่นเองได้แล้วก็เขา
ใช่
ค่ะ
นำเข้าจากสิงคโปร์แล้วก็เวียดนามเนี่ยน้อยกว่าไทยเยอะที่เขาพยายามดึงให้สิงคโปร์ส่งออกมาให้เขาเพิ่มเติมเนี่ยสิงคโปร์ยังไม่ต้องการที่จะมีส่วนร่วม
ค่ะ
ในปัญหานี้
ในความขัดแย้งนี้
เพราะฉะนั้นเอาจริงถ้าคุณดูรายงานเนี่ยแม้กระทั่งเรือซึ่งขนส่งน้ำมันในเพจ CSILA เนี่ยเขาบอกว่ามีเรือไทยขนส่งน้ำมันเข้าไปสู่กัมพูชาฮะเรือน้ำมันขนาดเล็กเนี่ยซึ่งเป็นธงไทยเนี่ยแล้วก็ยังขนส่งน้ำมันเข้าไปสู่กัมพูชาอยู่ดีโดยที่เพจ CSILA เขาก็มีข้อมูลซึ่งเหมือนกับแฉแต่ว่า
แต่ว่าเรือของเจ้าของตามชื่อที่เขาเปิดหรือเปล่านี้เรายังไม่แน่ใจนะว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่าต้องรอตรวจสอบนะคะ
ครับ แต่เรือจอดทอดสมออยู่หน้าท่าสีหนุวิลล์ประเทศกัมพูชานะซึ่งตามระบบ Marine Traffic แล้วก็ AIS คาดว่าเพื่อรอถ่ายน้ำมันแต่ผมจะบอกว่าจริงๆมันไม่ต้องแฉหรอก
อืม
เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่กัมพูชาเนี่ยจะหยุดใช้น้ำมันไทย
อืม อืมอืม
ค่ะ
ในหนึ่งสัปดาห์
คือยังไงก็ต้องใช้
อืม
มันไม่มีทางแต่ว่าพูดง่ายๆคือว่า
อยู่ดี
มันจะอยู่ในช่วงที่เหมือนกับว่าต้องจับผิดต้องแฉในสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว ว่ากัมพูชาไม่สามารถหยุดนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปจากไทยได้ ยกเว้นซะว่าเขาจะค่อยๆ วางแผนว่าภายใน 6 เดือน หรือภายในปีหนึ่งเดี๋ยวจะนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปจากประเทศอื่นแทน
มันคือแผนระยะยาว
มันไม่ง่าย
เออ
เพราะฉะนั้นปุ๊บปั๊บเนี่ยมันไม่ใช่มงคุด
อ่า
นะมันจริง ๆ คือผมเทียบเพราะว่า
<laughs> ไม่ได้สั่งของแอป
อันนี้เรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นเขาต้องพึ่งพาอาศัยไทยต่อไปเหมือนที่ ผู้พันเบิร์ดเขาบอกอ่ะก็คือว่าไฟอ่ะที่เรายังส่งให้เขาอ่ะ6จุดอ่ะก็ยังส่ง
ครับ
ซึ่งสำหรับหลายคนก็มองว่าโดยหลักมนุษยธรรมอ่ะก็ดีแล้ว เพราะว่านโยบายพวกนี้ที่ฮุนเซนฮุนมาเน็ตคิดขึ้นมาเนี่ยมันทำพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาเดือดร้อนทั้งนั้น
อืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นสำหรับผมก็คือต้องปล่อยให้เขาใช้ของเราไปอย่างนี้แหละ
ครับ
ไม่งั้นเขาก็ตายจู่ๆต้องมานั่งทำตามนโยบายบ้าบอคอแตกของฮุนเซน
อ่า
แต่ผู้นำเขาทำให้คนของตัวเองอะเดือดร้อนไง
แต่ผู้นำเขาถูก แต่ว่าผู้นำเขาแต่คนที่นู่นเขาก็ไม่ได้เลือกนะฮะเพราะว่า
อืม
เลือกตั้งรอบหน้ามันก็มีแค่พรรคนี้แหละ
มันไม่มีพรรคฝ่ายค้านนะ
มันพรรคฝ่ายค้านก็ไปอยู่เมืองนอกหมดแล้วไงหรือไม่ก็อยู่เมืองไทยแล้วก็โดนเก็บ
ครับ อ่า
คือ ก็น่าแต่ว่าที่พี่พูดมาเขา
ที่ฮุนเซนผมพยายามตั้งประเด็นว่าที่ฮุนเซนแฉเนี่ยเหมือนกับต้องการจะบีบแบบว่าให้เราเนี่ยลดท่าทีแข็งกร้าว
เขาแน่นอน
โดยเองไม่งั้นเขาจะเสียหน้าเขาหาทางลงไม่ได้
ใช่ แต่ไทยก็ต้องการให้เขาลดท่าทีแข็งกร้าวไงเราจะได้ไม่ปิดด่านไง
อืม
อืมอืม
ค่ะ
คือไทยไม่ได้อยากปิดด่านนะแต่เขาไปคิดว่าเราอยากปิดด่านไง
อืมอืม อืมอืม
ที่เราต้องมานั่งปิดเพิ่มเพราะว่าเขาเสริมกำลังไง
อืมอืม
อืม
ถ้าเขาหยุดเสริมกำลังเราก็ไม่ปิดแล้วไงเราก็ปรับค่อยๆเปิดได้ไง
อ๋อ
คือตอนนี้มันเหมือนคล้ายๆกับว่าณตอนนี้ไอ้จุดเริ่มต้นแม่งคือมันคืออะไรก็ไม่รู้ละแต่
อืมอืม
ต่างฝ่ายต่าง คุณต้องทำก่อน
ใช่ใช่แล้วผมฟังที่ทีมงานถอดสคริปต์มาเนี่ยจากที่เขาพูดเนี่ยเขาบอกว่าไทยเนี่ยเป็นฝ่ายซึ่งไปรุกรานเขาก่อน
คุณต้องทำก่อน ครับ
ค่ะ
อืมอืม
เขาบอกว่าไทยเป็นฝ่ายที่ปิดชายแดนเองแล้วก็จะเปิดเฉพาะตอนที่อยากเปิดเท่านั้นแล้วมาทำทีว่าเป็นขอเจรจาปัจจุบันไทยเป็นเหมือนประเทศซึ่งปิดตัวเองอย่างสมบูรณ์ ชายแดนไทยกับพม่าลาวมาเลเซียก็มีปัญหาเช่นกัน เขาก็มามุมนี้ว่าเราอ่ะคือเจ้าปัญหา
อืมแต่ของเราฝั่งอื่นเราไม่ค่อยมีปัญหานะเรามีปัญหากับกัมพูชาเนี่ยแหละ
แล้วก็มี ใช่เพราะว่าเขาอยากมีปัญหา
อืม
คือไม่แต่ถ้าเขาไม่อยากมีปัญหาเขาก็ไม่ต้องเสริมกำลังแล้วก็เข้ามาขุดนู่นขุดนี่ไง
อ่ะอย่างน้ำมันอย่างเงี้ย
อืม
มัน
พี่ปื้มตลาดที่เขาจะไปหาทดแทนอย่างที่ล่าสุดมีข่าวว่าไปเจรจากับสิงคโปร์แล้วจะไปซื้อเวียดนามลาวมาแทนเอาจริงๆมันสามารถต่อลมหายใจเขาได้ไหม
ก็ไม่ได้ อ๋อคือไม่แต่ว่ามันไม่ใช่สามารถทำได้ในภายระยะเวลาแค่สัปดาห์สองสัปดาห์แต่อย่าลืมว่าประเทศอื่นเขาไม่ต้องการมีส่วนร่วมในความขัดแย้งรอบนี้นะ
ในระยะอืม
ครับ
ถ้าประเทศในอาเซียนด้วยกันโดยเฉพาะ
ค่ะ
เขามองว่ากัมพูชากับไทยรอบนี้ขัดแย้งกันเขาไม่ต้องการเข้ามาแทรกแซงในจังหวะที่
อืม
ถูกมองว่าเขาเลือกข้างไง
อื
อืมอืม
มเขาก็อาจจะไม่ขายให้ก็ได้
คือถ้า เพราะว่าเราขายให้กัมพูชาเยอะมาก
อืม
เยอะมากแล้วก็เป็นดีลที่ดีด้วย
ครับ
แล้วเรางั้นความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ต้องรักษาไว้แหละในอนาคต
ครับและไอ้ปัญหาอิหร่านอะไรเนี่ยมันจะ
อ๋อแต่
ยิ่งทำให้ปัญหา
ถูกแต่ว่าแต่อิหร่านเขาไม่ได้ปิดช่องแคบฮอร์มุส
พลังงานมันจะมีปัญหามาก ครับ
ก็คือว่ากลายเป็นว่า เขายอมที่จะโจมตีสหรัฐแค่ที่ฐานทัพกาตาร์
อืม
อืม
แล้วก็
ที่โดนยิงสกัดได้หมดนะ14ลูก
ใช่แล้วกลายเป็นว่าอิหร่านถูกมองว่ายอมสหรัฐง่ายเกินไป
อืม
แล้วช่องแคบฮอร์มุสก็ไม่กล้าปิดจริงซึ่งดี
อืม
อืม
แต่ว่าไม่กล้าปิดจริงซึ่งดีนะฮะแต่ไม่กล้าปิดจริง
อืมอืม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็ มันก็ไม่มีผลต่อราคาน้ำมันราคาน้ำมันก็เลย
ค่ะ
ดิ่งลงมาในวันที่ทรัมป์ประกาศ
อืมอืม
อืม
ว่ามีข้อตกลงหยุดยิง